สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็พบกับน้องพริกแกงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องพริกแกงก็อยู่กับรุ่นยอดฮิต ตอนนี้เลยนะคะ เป็น 7 ที่นั่งที่ราคาคุ้มค่าที่สุดลูกค้าออกมากที่สุดใน 1 เดือนมี 30 วันนะคะ ลูกค้าออกไปแล้วประมาณ 60 คันนะคะในสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ก็คือรุ่น Everest Ten นั่นเอง แต่ก็เหมือนเดิมนะคะ ด้วยความที่คุ้มค่าราคาโปรโมชั่นมันเร้าใจมันจุใจมากๆเลยนะคะ แต่ลูกค้ายังคงชื่นชอบความเป็นตัว Everest Sport อยู่นะคะ ลูกค้าก็แปลงร่างเลย แปลงร่างเป็นตัว Everest Sport นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือใส่กระจังหน้าของรุ่นสปอร์ตเลย เอากระจังหน้าของตัวสปอร์ตนะคะ มาใส่เข้ากับในรุ่น Ten นะคะ แล้วก็เพื่อความเหมือนอีกหนึ่งอย่างนี้เลยอะคริลิกคำว่า Everest นะคะ ก็แปะด้วยนะคะ อันนี้ก็คือดูไม่ออกเลยว่าเป็นตัว Ten หรือว่าตัวสปอร์ตนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างเหมือนกันมากๆนะคะ 1 ก็คือเครื่องยนต์นะคะ 2.0 เท่ากันนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดเท่ากันนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าเท่ากันนะคะ ก็คือเหมือนกันทุกอย่างเลยภายในห้องโดยสารก็เหมือนกันนะคะ ก็จะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า <laughs> แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นสปอร์ตแต่ว่าก็ยังอยากแบบว่าอะแต่งนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็คือเป็นตัวกันชนหน้านะคะ เป็นในส่วนของวิกเตอร์นะคะ ที่ทำมาเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีเทาดำนะคะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ตัวนี้กันชนวิกเตอร์นะคะ คือเราอะค่ะไม่ต้องถอดในเรื่องว่า <laughs> ในเรื่องของตัวกันชนของรถนะคะ เราสามารถใส่ติดตั้งเข้าไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ นอกจากให้ความสวยงามแล้วนะคะ ก็ยังช่วยกันรอยด้วยเนาะเผื่อสมมุติแบบว่าเราไปคูดเคิดหินอย่างเงี้ยมันก็คูดกันชน แล้วเราก็แบบว่าไม่อยากเสียตังค์เราก็ถอดกันชนทิ้งไปก็คือรถก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็อยากได้เป็นคิ้วล้อที่เป็นสีดำเงานะคะ เพื่อที่ให้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำนะคะ ตัวนี้เลย แล้วก็เปลี่ยน ในเรื่องของยางด้วยนะคะ ที่จะเป็นยางซูแม็กนะคะ เป็นยาง AT นะคะ ดอกใหญ่นะคะ แล้วก็เพราะว่าเพิ่มความแบบเป็นออฟโรดนิดนึง เพราะว่าลูกค้าอยากได้แบบ feel แบบว่าลุยๆนิดนึงนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นยางตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นแม็กของ Hamer นะคะ ปกติเราจะเห็นแม็กที่มันเป็นสีดำเงาทั้งวงใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าแบบว่าอยากได้กิมมิคที่มันดูแบบว่าโดดเด่นนิดนึง ก็เลยใส่เป็นแม็กที่ตัดตัวดำเงาเป็นสีเงินแบบนี้นะคะเขาเรียกสีอะไรอะสีเงินนั่นแหละตัดเวลาวิ่งนะคะก็จะเป็นแบบวิ่ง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 อย่างเงี้ยนึกภาพตามออกไหม <laughs> นึกภาพตามออกแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ตัวกระจกนะคะ ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ไม่ได้ครอบเพราะว่าลูกค้าอยากได้ความแบบว่า smooth ที่ยังเป็นสีเทาดำอยู่นะคะ แล้วก็ ใส่ตัวครอบไม่ใช่ครอบสีเบ้ามือจับนิดนึงนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ ความเหมือนอีกหนึ่งจุดเลย นี่เลยอะคริลิกคำว่าสปอร์ตนะคะ คือลูกค้าสามารถใส่เพิ่มเติมได้นะคะ แปะตรงนี้ก็คือเดินมาก็คือเอ้านี่มันรุ่นสปอร์ตนี่นาดูไม่ออก ถ้าดูจริงๆ อยากรู้ว่าอันนี้เทนหรือสปอร์ตสำหรับคันนี้ถ้ามองด้วยตาเปล่าเพราะว่าเหมือนพี่แกงเดินมาตอนแรกเอ้านี่มันรุ่นสปอร์ตนี่นะพอมาดูจริงอ๋อนี่เป็นรุ่นเทนให้สังเกตจากตรงหูกระจกนะคะ เพราะถ้าเกิดสมมติว่าตัวนี้ค่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็คือรุ่นเทนนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของท่าครอบฝาถังใส่มาด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นครอบฝาถังสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของทางด้านท้ายนะคะ ก็อะคริลิกคำว่าสปอร์ตก็แปะเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มความเหมือนให้ทุกจุดเป๊ะทุกจุดนั่นเอง แล้วก็ใส่มาในเรื่องของกันชนท้ายนะคะของวิกเตอร์เป็นท่อคู่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายด้วยนะคะ เป็นไฟท้าย LED Signature ในรุ่นของตัว Everest Sport นะคะ แล้วก็ใส่เข้ามาด้วย มันจะได้แบบว่าเหมือนสปอร์ตทั้งหมดเลยนะคะ แต่ในเรื่องของฝาท้ายนะคะ อันนี้ลูกค้าก็ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เพราะลูกค้าแบบไม่จำเป็น ลูกค้าบอกว่าแบบคือไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นไฟฟ้านะคะ ก็เอาเป็นแบบเหมือนเดิมเลยก็คือออกมาจากตัวรถ เอ้ยไม่ใช่ออกมาจากรถ <laughs> ออกมาจากโรงงานเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นฝาท้ายแบบว่าไฮดรอลิกเนาะที่แบบว่าพอกดแล้วก็เอามือดันนิดนึงเขาก็จะเป็นโช้คอัพขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะพี่แกงว่าจริงๆ เวลาปิดเราก็แค่ดึง แล้วคือมันเบาอ่ะ มันไม่ได้หนักขนาดนั้นที่จะแบบว่ายุ่งยากเนาะหรือผู้หญิงอย่างพี่แกงตัวเล็กเนี่ยก็คือสบายๆเลยนะคะ มันเป็นรถเอเวอเรสต์ 10เป็นรถที่พี่แกงมองว่าราคาดีคุ้มค่าโปรโมชั่นคือแบบโอ้โหดีอะถ้าให้ซื้อรถเอเวอเรสต์นะคะ ก็เอาเป็นตัว Ten ก็พอ เพราะว่าไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะขนาดนั้นในเรื่องของระบบนะคะ เพราะว่า Ford เขาโนหนึ่งในเรื่องความปลอดภัย เป็นพื้นฐานที่ใส่มาให้ทุกรุ่นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวตั้งแต่ตัว Ten ตัวสปอร์ตขึ้นไปจนตัวท็อปก็คือความปลอดภัยก็คืออาจจะไม่ได้เทียบเท่าถึงกับตัวท็อปแต่พื้นฐานของ Ford ต้องมีแน่นอนค่ะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่อยากมาชมรถจริงนะคะ หรือทดลองขับก็มาหาน้องพี่แกงได้ที่ Ford ราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องพี่แกงด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย